ขอบอกว่าสาวๆที่ตั้งชื่อสุนัขเป็นอาหาร คุณเป็นคนที่ค่อนข้างใจดี และชอบช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน
ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเดนมาร์กนะคะไปดูสุดยอดโครงการสำหรับเด็ก โครงการนี้เนี่ยนะคะเป็นโครงการต่อต้านการทำร้ายกระทำความรุนแรงต่อเด็กค่ะทีนี้ องค์กรการกุศลเขาก็คิดว่าจะทำยังไงดีให้คนเนี่ยหันมาสนใจปัญหาเรื่องความรุนแรงในเด็กใช่ไหมคะเขาก็เลยสร้างนะทำเป็นปล่องไฟขึ้นมาแล้วก็มีเด็กอยู่ข้างในนะคะเป็นเหมือนว่าเด็กเนี่ยถูกขังอยู่ในปล่องไฟใครเดินผ่านไปผ่านมาในสถานีรถไฟก็ต้องสนใจเมื่อเห็นภาพอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้เขาก็โปรโมทนะคะด้วยการให้เงื่อนไขกับคนที่ผ่านไปผ่านมาว่าถ้าใครถ่ายภาพนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเขานะคะแล้วก็โพสต์ภาพนี้ล่ะนะคะลงในอินเทอร์เน็ตพร้อมกับแท็กคำว่าทุกชั่วโมงมีความหมายในการที่คุณจะสามารถช่วยเหลือเด็กที่เคราะห์ร้ายได้นะคะใครที่แท็กเข้าไปเนี่ยนะคะก็จะได้รับรางวัลจากเขาด้วยนอกจากนี้เนี่ยทุกๆ
ค่ะ วาย อ๋อ จริง
ครั้งที่มีการโพสต์ภาพแล้วก็แท็กข้อความเหล่านี้เนี่ยนะคะระบบของเขาจะนับเลย จะนับว่าตอนนี้เนี่ยมีคนแท็กกี่คนแล้วแล้วก็จะไปคำนวณมาเป็นจำนวนของก้อนอิฐ
อื
ได้กี่ก้อนนะคะจำนวนอิฐที่ปล่องไฟเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆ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 จนในที่สุดเนี่ยไม่เหลือก้อนอิฐอยู่เลยแล้วเด็กที่อยู่ข้างในปล่องไฟเนี่ยค่ะ
ม ค่ะ ออกมาได้ใช่ไหม
ก็จะสามารถหนีออกมาจากความโหดร้ายของชีวิตหนีออกมาจากความรุนแรงได้เป็นไงสุดยอดไหม
ค่ะ ช่างคิดมาก
เนอะค่ะ
ดีมาก เมื่อกี้พอเด็กออกมาได้ก็มีคนมาแสดงความยินดีอ่ะ
อืม
คือเป็นกรุ๊ปเด็กออกมางั้นอ่ะ
ใช่
ตกใจเหมือนกันนะอูแต่แบบว่าเซอร์ไพรส์มาก
เข้าใจคิดเนาะเขาบอกว่าโครงการนี้เนี่ยได้รับความสนใจเยอะมากแล้วก็มีคนหันมาร่วมบริจาคเงินช่วยเยอะทีเดียวค่ะ
ดีมาก ค่ะ โอ้ยเลิศค่ะอ่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นคอสเพลย์นะคะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นไทยของเรางานปิดกล้องละคร The Rising Sun นี่แหละ เขาก็เลยคิดแบบเป็นมุกขึ้นมาว่าเอ้ยเอายังไงดีปิดกล้องให้มันมีสีสันให้ทุกๆคนเลยนะคะ ที่จะมาร่วมงานแต่งเป็นตัวละคร
นะดูแต้วน่ารักมาก
นี่มาริโอเป็นผู้เฒ่าเต่า <laughs> แต่ละคนเนี่ยนะคะก็แบบว่าไอเดียเป็นเลิศมากๆเลย
ดูดิ
นี่ดูแต้วสิน่ารักมากเลยอะนะคะโอ้โห นี่แทบจะไม่ต้องบอกนะใครเป็นใครนะดูเอาก็รู้แล้วดูดูยาย่ายาย่าเนี่ยเป็นตัวละครชุดนักเรียนญี่ปุ่น
เนี่ย
<laughs> เหมือนบินตรงมาจากฮาราจูกุเลย <laughs> นะคะโอ้ดูณเดชน์สิแต่ละคนนะคะ มีใครนะก๊อฟนี่ก็เป็นนารูโตะนะคะ หายใจลำบากทีเดียวเห็นบอกว่าคุณโออนุชิต โออนุชิตนี่เอาคลุมผ้าขาวเอาเชือกผูกคอเป็นตุ๊กตาไล่ฝนอีคิวซังนี่นี่
จะโถเลยไม่รู้ว่าเป็นใครเลยที่แท้โอนี่เอง
อีคิวซัง คุณดาวพิมพ์ทองเป็นมาริโอนะคะ เดี่ยวสุริยนต์เป็นโดราเอมอนนะคะ แล้วก็มีก๊อฟพิชยะนี่ก็แบบโอ้โหเป็นผู้กองยูจิเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าแบบแต่ละคนที่แต่งกันมาเต็มที่เลย ผู้จัดเจษณัฐพงศ์ค่ะแต่งเป็นโคนันแล้วก็มีแต้วณฐพรเนี่ย
ไอ้เนี่ย
คือตรงกันนี่แต่ไฮไลท์ต้องอยู่ที่สองคนนี้เลยค่ะเขาบอกว่า
ว้ายดูดิ
แบบว่านุ่งน้อยห่มน้อยอ่ะคัตสึเซกิอ่ะแล้วก็นี่นะหนุ่มที่มาสัมภาษณ์กับเรานี่แหละคุณบอมเนี่ยนะคะแต่งบอกว่าแบบโอ้โหมาแบบน้อยชิดเลยก็แล้วกันลูก create รวบประหยัดกันแน่นะคะเป็นทาซานกับซูโม่ค่ะเรียกได้ว่ากล้าแล้วก็ฮาจนไม่มีใครลืมเลยเราทุกคนดูแล้วก็ติดตามเหมือนกันเนาะคือแบบว่าไอ้น้อยชิ้นแบบนี้เลยนะคะน่ารักดีนะคะเป็นไอเดียของการปิดกล้องอีกหน่อยก็อาจจะแบบละครกองอื่นอาจจะมีแบบว่าไอเดียแบบว่าเก๋ๆเหมือนกันก็ได้เนาะ
เนาะ ใช่ ใช่ค่ะ
น่ารักดีค่ะ
เนาะแล้ววันพรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมติดตามรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงให้ได้เพราะว่าจะเป็นเรื่องของการกรนเราจะมีเสียงกรนแบบต่างๆมาเปิดให้ฟังแล้วก็บอกด้วยว่ากรนแบบนี้เป็นโรคอะไร
โอ้โหเลิศ
อ๋อบอกได้เลย
คุณหมอจะมาแนะนำเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของการกรนเนี่ยมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ของคุณได้เลยสมมติถ้าสามีของคุณเนี่ยกรนมากๆแล้วเนี่ยอีกข้างหนึ่งก็นอนไม่หลับพากันเลิกกันไปเลย
ใช
แต่นะคะจะป้องกันการกรนได้อย่างไรและถ้ากรนแล้วจะรักษาได้อย่างไรวันพรุ่งนี้ครบถ้วนในรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของเรา
่ ค่ะ
ดี บี เอฟ ด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ